เราเป็นมะเร็งเนี่ยเป็นโรคที่โชคดีนะ มันเป็นโรคที่จะว่าทำร้ายอารมณ์ของคนไข้ ของของคนป่วยเพราะมันยังยังเป็นโรคที่ร้ายแรงสำหรับคนไทยเพราะมันยังไม่มีการรักษาที่ชัดเจนว่ามันจะหายขาด แล้วมันก็ มีพีเรียดคือมะเร็งเนี่ยในมุมดีของจอยคือมันมีระยะเวลาให้คนได้ทำใจ อย่างน้อย ยังก็ยังมีช่วงเวลา ซึ่งเขาสามารถที่จะสามารถ เปลี่ยนแปลงวิธีคิดได้จะคิดอย่างนั้นนะคะแล้วก็ พอถึงอาการช่วงท้ายก็ถือว่าเป็นโรคที่ทรมานพอสมควรสำหรับมะเร็งมาแล้วแต่ไปเกิดตรงไหนเนาะ แต่ก็ถือว่ายังเป็นโรคที่อันพอถึงระยะสุดท้ายเขาก็จะเจ็บปวด แต่ด้วย เทคโนโลยีสมัยใหม่ยาสมัยใหม่เนี่ยการปวดสมัยใหม่นี้ลดลดไปเยอะมากยังจำได้ในยุคแรกที่ดูคนป่วยเนี่ย เจอคนไข้ที่แบบ สมัยนั้น ต้องบอกว่าการรักษามันยังไม่ไม่ไม่ดีเท่าตอนนี้ คนไข้คนหนึ่งปวดเป็นมะเร็งไม่แน่ น่าจะตับเลยทุกอย่างโอ้ยหมุน ความปวดไงแล้วหมอก็ไม่ยอมให้ให้ยาเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ย จะให้ยามอร์ฟีนในแต่ละครั้งเนี่ยต้องให้หมอเซ็นบางทีหมอไม่ได้เข้าเวรหรือยามันหมดหมอไม่ได้สั่งไว้พยาบาลไม่ได้แจ้งไว้คนไข้ก็จะทรมาน แต่ในยุคสมัยใหม่เนี่ยเขาเปลี่ยนหมดละเรื่องของการดูแลคนไข้ ก็คือเดี๋ยวนี้ ไม่มีไม่มีโรคไหนที่จะปล่อยให้คนไข้ทรมานไปจนขาดใจตายเนี่ยไม่มีละ ด้วยความที่เห็นคนไข้มาเยอะถามว่ากลัวตายไหม อันนึง มันก็คงมีนะความกลัวแต่ แต่สำหรับตัวเองมองว่าหนึ่ง เชื่อเชื่อในการไปเกิดตามกรรมและเชื่อว่าตลอดระยะเวลาที่ตัวเอง สิบกว่าปีหลังจากป่วยเนี่ย ไม่มีครั้งใดเลยที่ตั้งใจทำกรรมชั่วโดยเจตนา แล้วก็ สร้างสมทุกอย่างที่ทำได้จะบอกกับตัวเองเสมอว่าทุกวันจะดำเนินชีวิตด้วยการบอกกับตัวเองว่าสิ่งไหนถ้าเป็นกุศลตัวเองจะไม่ไม่ละเลยที่จะทำสิ่งไหนถ้ารู้ว่าเป็นอกุศลจะไม่พยายามทำ ก็คือเลี่ยงที่จะทำก็จะเดินอย่างนี้ไม่ว่าอะไรจะเดินเข้ามาชนมาชนก็จะถามตัวเองว่าตรงไหนเป็นกุศลทำได้ไหม ก็ด้วยเหตุนี้ก็เลยอยู่ในชุมชนนี้ด้วยการเป็นจิตอาสาสารพัดโครงการที่ ที่พอเห็นว่ามีโอกาสทำได้ทำหมดเอออย่างโครงการเด็กด้อยโอกาสที่หัวเวียงก็เริ่มมาจากอ่ะเข้ามาคุย ชุมชนบอกว่าอยากให้เรามาช่วยเพราะเขาไม่รู้จะทำทำยังไงให้ให้โครงการนี้มันดำเนินได้ เราก็ไปช่วย ก็คือเด็กๆเหล่านี้เป็นเด็กๆที่มีปัญหากับชุมชนพ่อแม่แตกแยก พ่อแม่ ยากจน แล้วก็ สังคมที่อยู่มัน มันไม่ไม่เกื้อหนุนให้เขาพัฒนาชีวิตเขาให้ดีขึ้นพอเราเข้าไปเราก็พยายาม อบรมเขาสั่งสอนเขาแล้วก็สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้เขาสามารถเป็นผู้ใหญ่ที่ดีต่อไป ก็คือทำเท่าที่ทำได้ทำโครงการฟุตบอล เอาเด็กมาเล่นกีฬาให้เรียนรู้เรื่องวินัยเรียนรู้เรื่องเอ่อการอยู่ในกฎกติกาเรียนรู้เรื่องความ เอ่อรักที่มีต่อกันโดยที่ ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของการเกื้อหนุนการ เอ่อให้อภัยการ ยอมคนอื่นอะไรมันก็เป็นเรื่องของ การเรียนรู้ชีวิตที่อยู่ร่วมกันเราก็จะมาสอนเอาตรงนี้มาเป็นตัว ตัวให้เด็กเขาโตไปกับสิ่งเหล่านี้โดยมีเราเป็นเป็นคนคอย เอ่อประคบก็เรียกว่าประคับประคองเขาให้อยู่ในกรอบให้มากที่สุด
Yeah, yeah, yeah. That's it. Come again. Okay, off we go. Chop and scissors. That's the way. Well done. Whoa.
โค้ชทอม เป็น อดีตนักเตะของทีมสโต๊กซิตี้ นะ มาครับก็จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษสมัยนั้น